เทคนิคแนวทาง การตกปลากรายเบื้องต้น ปลากราย ปลาตอง หรือปลาหางแพน เป็นปลานักล่าน้ำจืดชนิดหนึ่งในบ้านเรา ที่เป็นที่หมายตาของนักตกปลาหลายๆท่าน ที่ชื่นชอบลีลาอันปราดเปรียว การสู้เบ็ดอันดุดัน การกระโดดต่อสู้ที่สวยงาม พลิ้วไหวเฉิดฉายเป็นประกายเมื่อต้องแสงแดด รวมไปถึงรสชาติที่สุดแสนอร่อยในหลายๆเมนู เช่น ลูกชิ้นปลากราย ทอดมันปลากราย เชิงปลากรายทอดกระเทียม ลาบเหนียว ต้มยำ เป็นต้น ในการตกปลาชนิดนี้นั้น มี 2 รูปแบบเหมือนการตกปลานักล่าทั่วไป คือการใช้เหยื่อสดหรือเหยื่อเป็น และการตีเหยื่อปลอม วันนี้คัมภีร์ตกปลาขอรวบรวมเทคนิคแนวทางจากน้าๆผู้รู้มาเป็นแนวทางสำหรับนักตกปลากรายมือใหม่กันนะครับ หมายตกปลากราย สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนจะตกปลาชนิดนี้คือ แหล่งหมายที่มีตัว ไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำ เขื่อน อ่าง ปลากรายมักอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีกิ่งไม้ใต้น้ำหรือพืชน้ำค่อนข้างหนาแน่น อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ อาหารในธรรมชาติได้แก่ ปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กในแหล่งพื้นที่อาศัย มักหลบอยู่ตามแนวตอไม้แห้งตาย กองหิน แนวหิน ผาหิน ตามหุบในอ่าวต่างๆ จะมั่นใจว่ามีตัวแน่ด้วยการสังเกตจากการขึ้นน้ำของปลา หรือที่เรียกกันว่าปลาจิบ ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายจากสีลำตัว สีขาวเป็นมันวาวและจุดดำบนตัวของมัน ที่ถึงแม้จะเห็นเพียงชั่วครู่ ก็สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นปลาอะไร และในช่วงที่ดำดิ่งลงไป ก็จะพ่นฟองอากาศเม็ดใหญ่ผุดขึ้นมาสองฟอง และนักตกปลากรายที่เชี่ยววิชา ก็สามารถดูได้จากวงน้ำและเสียงที่มันขึ้นได้เลยทีเดียว จากนั้นเราก็แค่จดจำพิกัดเอาไว้ ลักษณะนิสัยการกินเหยื่อ ปลากรายนั้นจัดว่าเป็นปลานักล่าที่ดุและหวงแหนพื้นที่ ความดุจะเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อเข้าสู่ฤดูวางไข่ และก็เป็นปลาขี้ระแวงที่เข็ดขยาดเหยื่อง่าย หรือที่เรียกว่าปลาเขี้ยวนั่นเอง ปลากรายจะลอยตัวนิ่งตามกิ่งไม้ใต้น้ำ พืชน้ำ รอพุ่งเข้าฮุบลูกปลา ปลาเล็กๆ ปลาซิว ปลาสร้อย กุ้งฝอย แมลงน้ำที่ผ่านเข้ามาในโซนสังหารของมัน อีกทั้งยังรวมฝูงหรือจับคู่ไล่ฮุบลูกปลาบนผิวน้ำอีกด้วย การตกปลากรายนั้นสามารถตกได้สองรูปแบบคือ 1. การใช้เหยื่อสดหรือเหยื่อเป็น เช่น ไส้เดือน ปลาแล่ ปลาหันท่อน แต่ที่นิยมและได้ผลดี ก็จะเป็นเหยื่อเป็น เช่น ลูกปลานิล ปลาซิว ปลาสร้อย ปลากระดี่ กุ้งฝอย ซึ่งสามารถตกแบบทั้งทุ่นลอยและหน้าดิน 2. การตกด้วยเหยื่อปลอม เช่น เหยื่อปลั๊กดำลึก ดำตื้น หัวจิกปลายาง กระดี่ spoon spinnerbait ที่มีขายมากมายหลายยี่ห้อ ก็เลือกใช้ตามใจชอบ และตามจำนวนเงินที่จิกเมียมาในกระเป๋าเราด้วยนะครับ การใช้เหยื่อเหล่านี้ก็ดูความลึกของน้ำเป็นหลักในการเลือกใช้ด้วย อุปกรณ์สำหรับตกหน้าดินหรือทุ่นลอย ส่วนมากก็จะใช้อยู่ที่ 7-8 ฟุต สั้นยาวกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ รอกก็ให้ match กับคันเป็นใช้ได้ จะ bait casting หรือ spinning เอาที่เราคุ้นชิน และสามารถส่งเหยื่อเข้าเป้าหมายได้แม่นยำเป็นพอ สายอยู่ที่ประมาณ 12-20 ปอนด์ การตกหน้าดิน ส่วนมากสายหน้าจะใช้สายเอ็นหรือบางท่านก็จะใช้สาย PE1 แต่ไม่ควรใช้สายหลีดลวด เพราะทำให้การเคลื่อนไหวของเหยื่อไม่เป็นธรรมชาติ ปลาจะระแวงได้ สาย main จากรอก 12 ปอนด์ก็จะใช้สายหน้า 15-20 ปอนด์ บางท่านก็ใช้เท่ากับสาย main เลยก็มี ก็ไม่ผิดเช่นกัน ความยาวสายหน้าประมาณ 30-50 เซนติเมตร ตะกั่วที่ใช้เล็กใหญ่ตามลักษณะการไหลของน้ำและระยะปลาขึ้นที่เราจะตีไปถึง การตกทุ่นลอย สายหน้าควรเป็นสายเอ็นจะดีกว่าพวกสายลีดหรือสายถัก ยาวประมาณ 40-50 เซนติเมตร เพราะจะทำให้เหยื่อมี action เคลื่อนไหวได้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ทุ่นลอยควรขนาดไม่ใหญ่มาก เพราะเราใช้เหยื่อขนาดเล็ก จะได้ไม่ทำให้ปลาระแวง ตาเบ็ดควรเป็นแบบคมมากๆ เพราะปากปลากรายนั้นหนามาก จะใช้เบ็ดเบอร์ประมาณ 6-12 ตามขนาดของเหยื่อที่ใช้ ก็ควรมีไว้ติดกล่องหลายๆขนาด เพราะบางทีเราก็ไม่รู้จะได้เหยื่อขนาดไหนมานะครับ อุปกรณ์สำหรับตีเหยื่อปลอมปลากราย ส่วนมากจะใช้คันตีเหยื่อปลอม 6-7 ฟุต ตามความคล่องตัวของผู้ตก action ไม่ควรแข็งเกินไป จะ bait casting หรือ spinning ได้หมด สายที่ใช้หากเป็นสายเอ็นก็อยู่ที่ 12-15 ปอนด์ สาย PE ก็ได้ตั้งแต่ PE 1 ถึง PE 3 สายหน้า shock lead 20-30 ปอนด์ ยาวประมาณ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร และการตีเหยื่อปลอม หากมีเรือก็จะสะดวก และมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่าเลาะหาตีตามริมฝั่ง เพราะบางทีหากปลากรายขึ้นน้ำไกลจากเรา ก็สามารถใช้เรือพาไปยังจุดหมายได้ เหยื่อที่ใช้ตก เหยื่อสด เหยื่อเป็น ที่นิยมและได้ผลดี ก็เช่น ลูกปลา ปลาซิว ปลาสร้อย ปลากระดี่ ลูกปลานิล กุ้งฝอย ยิ่งหาได้จากหมายที่เราจะตกก็ยิ่งดี ปลาจะได้ไม่ระแวงเหยื่อ เพราะคุ้นชินคุ้นเคยในพื้นที่อยู่แล้ว โดยลูกปลาจะเกี่ยวบริเวณโคนหาง พยายามเกี่ยวเบาๆ อย่าให้ปลาเหยื่อบอบช้ำ เดี๋ยวปลาจะตรอมใจตายเสียก่อน เหยื่อปลอมเช่น เหยื่อผิวน้ำ กลางน้ำ และดำน้ำลึก เหยื่อปลอมที่นิยมตีปลากรายนั้น ส่วนมากจะเน้นการตีจิบ หรือดูปลาขึ้นจิบน้ำ แล้วค่อยหวดเหยื่อไปยังเป้าหมาย ซึ่งช่วยให้หวังผลได้มากกว่าตีสุ่ม และไม่เหนื่อยด้วย เหยื่อที่ได้ผลที่มักใช้ ก็จะเป็นทั้งเหยื่อดำตื้นดำลึก กระดี่ เหยื่อปลายาง spoon spinnerbait รวมถึงเหยื่อผิวน้ำก็มีได้ตัวบ้างจาก popper pencil เพราะธรรมชาติปลากรายก็มักไล่ฮุบลูกปลาที่รวมฝูงกันอยู่ใกล้ผิวน้ำอยู่แล้ว สิ่งสำคัญในการตกด้วยเหยื่อปลอมอีกอย่างก็คือ ระดับน้ำ ยิ่งระดับน้ำลึกเท่าไหร่ ก็ควรเลือกเหยื่อที่มีอัตราการจมเร็ว เพราะเมื่อปลาขึ้นมาจิบอากาศ มันก็จะรีบดิ่งลงกลับไปทันที เหยื่อที่ใช้จึงควรเป็นเหยื่อที่ตีไปแล้ว ดิ่งลงไปข้างล่างได้เร็วที่สุด แนวทางการตก 1. การตกแบบเหยื่อสดหรือเหยื่อเป็น เมื่อเรามีหมายมีพิกัดที่แน่ชัด ว่ามีตัวปลากรายแน่นอนแล้ว ก็ลงมือเตรียมอาวุธคู่กายไปประจำหมายได้เลย โดยหากเป็นการตกแบบทุ่นลอย ก็จะวางทุ่นประมาณ 40 เซนติเมตรถึง 1 เมตร รวมสายหน้า ดูตามระดับความลึกของน้ำในหมาย เกี่ยวเหยื่ออย่างเบามือ หากเป็นลูกปลา เกี่ยวบริเวณโคนหาง หากเป็นกุ้งฝอยตัวเล็ก ก็เกี่ยวโคนหางหลายตัวเป็นพวง หากตัวใหญ่ก็ตัวเดียวพอ เกี่ยวโคนหางเบาๆเช่นกัน หากเป็นไส้เดือนก็เกี่ยวจากหัว ปล่อยหางให้ดิ้นยั่วยวน หรือจะเกี่ยวเป็นพวงก็ได้ จากนั้นก็ตีไปยังเป้าหมาย ตั้งเบรกให้ปลารากสายออกได้สะดวก จากนั้นรออย่างมีความหวัง การตกแบบหน้าดิน เหยื่อปลาเป็น กุ้งฝอย ไส้เดือน ลักษณะการเกี่ยวก็เช่นกันกับทุ่นลอย แต่จะเพิ่มเหยื่อปลาแล่หรือปลาหันท่อน ปลาแล่ก็เกี่ยวพับไปมา แล้วฝังคมเบ็ดทะลุ ปลาหันก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีตาเบ็ด จากนั้นก็ตีไปยังเป้าหมายที่เราคาดหวัง ให้เปิดหน้ารอก หรือแขนกว้านสำหรับรอก spinning ถ้าเป็นรอก bait casting ก็กด free spool ไว้เลยสำหรับปลายสายตรงติดกับไกด์ตัวบน ก็เอากระดาษทิชชู่ หรือเม็ดโฟมเกี่ยวติดไว้ เวลาปลากินเหยื่อหรือลากเหยื่อก็จะสังเกตเห็นได้ เวลาปลากรายกินเหยื่อ ปลาจะอมแล้วลากเหยื่อไปก่อน ปล่อยจังหวะก่อนอย่าเพิ่งวัด ปลาจะลากเหยื่อออกไปประมาณ 4-5 เมตร แล้วอาจจะหยุด รอให้มันลากสายออกอีก พอลากออกอีกทีคะเนว่าสัก 2-3 เมตร ก็ปิดหน้ารอก พอสายตึงก็วัดเบ็ดได้เลย เมื่อปลากินแล้ว ระวังอย่าให้สายหย่อน อัดเบาๆอย่าหักโหม ปลาจะกระโดดขึ้นสะบัดเหยื่อ วิ่งซ้ายบ้างขวาบ้าง ค่อยๆเล่น เดี๋ยวก็เข้าสวิง 2. การตกด้วยเหยื่อปลอม จะเลือกเหยื่อตามระดับความลึกของน้ำ น้ำตื้นก็ใช้เหยื่อดำตื้น ปลั๊กดำตื้น spoon spinnerbait น้ำลึกก็เหยื่อดำลึก ปลั๊กดำลึก กระดี่ หัวจิกปลายาง เหยื่อพวกปลาปลอมแบบดำน้ำทั้งหลาย จะใช้ดำตื้นหรือดำลึกก็ต้องดูระดับความลึกของน้ำเป็นหลัก ส่วนมากจะเน้นตีปลาจิบน้ำลึกซะส่วนใหญ่ เช่น เหยื่อตีปลาจิบต่างๆ ทั้งของไทยและเทศ เช่น Black Deep มกแรป ราพาลาดาวดีฟและริโต้เป็นต้น แนวทางการใช้เหยื่อปลอมเบื้องต้น เหยื่อกระดี่ ตีไปให้เลยจุดปลาขึ้น ปล่อยให้เหยื่อจม เจอขึ้น แล้วกรอ 4-5 รอบ ปล่อยเหยื่อลงไป เจอขึ้น แล้วกรอใหม่ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ หรือตีไปแล้ว ลากมาด้วยความเร็วพอประมาณอย่างต่อเนื่อง น้ำหนักของปลากระดี่ก็มีผลกับระดับน้ำ หากน้ำลึกควรใช้กระดี่ที่มีน้ำหนักมากขึ้น เช่น 15 กรัม 20 กรัม เพราะจะได้จมน้ำได้เร็ว เพราะเมื่อปลากรายขึ้นมาจิบน้ำ มันก็จะรีบดำดิ่ง ลงไปลอยตัวอยู่ใต้น้ำลึกเกือบถึงพื้นดิน เหยื่อหัวจิกเกี่ยวปลายาง ตีไปให้เลยจุดปลาขึ้น ปล่อยจม เจอขึ้นมา หมุนกรอสายแล้วปล่อยลงถึงดิน ทำซ้ำไปเรื่อยๆ หรือหากตกตามริมฝั่งที่มีโขดหิน ตีไป ปล่อยจม เจอขึ้นมาหนึ่งที เพื่อให้เหยื่อไม่ติดหิน แล้วค่อยๆกรอสายช้าๆ ให้เหยื่อเลียดมากับโขดหิน ซึ่งเราจะรู้สึกได้จากปลายสาย เมื่อเหยื่อเคาะหินก็จะเสียงดังกึกกึก ขนาดของหัวจิกก็มีผลสำคัญกับระดับน้ำและระยะการตี น้ำลึกก็ควรใช้หัวจิกที่มีน้ำหนักมากหน่อย จะได้จมเร็ว เหยื่อดำลึก ตีไปให้เลยจุดปลาขึ้น แล้วรีบหมุนกรอสายเพื่อให้เหยื่อมุดลงสู่ระยะการดำของเขา แล้วลากมาช้าๆ ให้เหยื่อสาย action ยั่วยวนนักล่าให้เต็มที่ หรือตีไป หมุนกรอสายแล้วหยุด ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ส่วนเหยื่ออื่นๆ ก็จะใช้เทคนิคคล้ายๆกัน เหล่านี้นั้นก็ต้องปรับประยุกต์ใช้ แก้ไขสถานการณ์ต่อหน้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีอะไรตายตัว จะให้ดีให้โดน ก็ตีไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ เมื่อปลาชาร์จ เมื่อปลาเข้าชาร์จเหยื่อหรือฮุบเหยื่อก็วัดฝังคมเบ็ดสักทีสองที เพราะปากมันจะแข็ง จงระวังการกระโดดของปลากรายให้ดี สายต้องตึงอยู่เสมอ ถ้าหย่อนเมื่อไร โอกาสปลาสะบัดเบ็ดหลุดมีมาก ยกเว้นว่าได้กลืนเหยื่อลงคอไปแล้ว รวมไปถึงอุปสรรคใต้น้ำ เพราะเมื่อปลากรายกินเบ็ด มันจะรีบพุ่งเข้าที่หลบซ่อนมันทันที ก็ควรยื้อหรือรั้งเอาไว้จนปลาเหนื่อยเมื่อยไปเอง แล้วเมนูทอดมันปลากรายก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้าของผู้ชนะ ครับ เหล่านี้ก็เป็นแนวทางเทคนิคการตกปลากรายในเบื้องต้น ที่ได้รวบรวมเอามาฝากมือใหม่ เพื่อนำไปต่อยอด ปรับประยุกต์ใช้กันต่อไป ข้อมูลอาจไม่ได้ครอบคลุมถูกต้องทุกอย่าง น้าๆที่ชื่นชอบการตกปลากราย ก็สามารถแนะนำแนะแนว แบ่งปันข้อมูลดีๆ แด่เพื่อนๆนักตกปลา โดยการคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ปลากรายใหญ่ไซส์บักเอฟ จงงับเหยื่อท่าน สวัสดีครับ